สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ช่อพรรณิการ์ปลุกก้าวไกล อย่ากลัวเป็นแกะดำทางการเมือง ยิ่งเข้าใกล้การเลือกตั้ง แม้คะแนนในโพลของพรรคก้าวไกล และพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะถือว่าไม่เลว กล่าวคือตามหลังพรรคเพื่อไทยและแพทองธารชินวัตร ทว่าอยู่เหนือพรรคการเมืองขั้วรัฐบาลทั้งหมด แต่ก็มีผู้สันทัดกรณีออกมาฟันธงว่าหลังการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้า ก้าวไกลอาจกลายเป็นสภาพเป็นแกะดำทางการเมือง ที่ไม่มีใครอยากชวนไปร่วมรัฐบาลด้วย เพราะท่าทีจุดยืนที่สุดขั้วถอนรากถอนโคนเกินไป ขณะที่ในอีกด้านหนึ่ง อดีตแกนนำพรรคอนาคตใหม่อย่าง นายปิยบุตรแสงกนกกุล ก็ออกมาวิพากษ์ท้วงติงพรรคก้าวไกลโดยต่อเนื่อง ด้วยความเป็นห่วงว่า ท้ายสุดพรรคการเมืองพรรคนี้จะกลายเป็นแหล่งรวมของนักการเมืองแบบเดิมๆ ที่เคยมีอยู่ก่อนแล้วในสังคมไทย และไม่ได้ก่อเกิดให้ความเปลี่ยนแปลงสำคัญใดๆ รายการ X o Talk คุยทุกเรื่องของช่อง YouTube มติชนทีวี เพิ่งพูดคุยกับช่อพรรณิการ์วานิช อดีตโฆษกพรรคอนาคตใหม่ในประเด็นเดียวกัน ดังรายละเอียดบางส่วนต่อไปนี้ คนวิเคราะห์กันว่าก้าวไกลจะเป็นแกะดำทางการเมือง คุณช่อคิดว่ามันเป็นโจทย์ยากหรือไม่ ก้าวไกลควรรับมือกับมันอย่างไร พวกเราไม่เคยเป็นแกะขาว พวกเราเป็นแกะดำตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่วันแรกที่ตั้งพรรคอนาคตใหม่ ก็คือไม่มีพรรคการเมืองไหนในประเทศไทยหาเสียงด้วยการบอกว่าจะยุติวงจรอุบาทรัฐประหาร จะปฏิรูปกองทัพ ยกเลิกเกณฑ์ทหาร ลดจำนวนนายพล บรรยากาศวันแรกที่เราเดินเข้าไปในสภาเราก็รู้ตัวแล้วว่าตอนนั้น เราใช้คำว่าเอเลี่ยน คือมันเป็นพวกมนุษย์ต่างดาว เข้าไปเราก็ไม่เข้าพวกกับใครเลย พูดกับใครเขา เขาก็จะมองหน้าว่าแบบอีนี่อะไร คือมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นในสมัยก้าวไกล จริงๆสมัยอนาคตใหม่ยิ่งแปลกแยกกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่าเราเข้าไปด้วยความสดใหม่ ไร้เดียงสา ไม่รู้ภาษีภาษาทางการเมืองเลย เราคิดแต่ว่าเราอยากทำการเมืองแบบไหน เราไม่ได้ดูว่าการเมืองที่เป็นอยู่ มันเป็นแบบนี้ แล้วเราต้องไปโอนอ่อนผ่อนตาม เราบอกว่าเราอยากทำการเมืองแบบนี้ แล้วถ้าทำเหมือนคนอื่น เราจะมาตั้งพรรคการเมืองทำไม ไม่ต้องตั้งก็ได้ เรามาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น คนเขาใช้คำพูดที่เข้าใจง่ายมากก็คือ ไอ้พวกอนาคตใหม่ มันพวกเข้ามา disrupt การเมือง ปัญหาก็คือว่าตกลงเรื่องเป็นแกะดำเป็นบวกหรือลบต่อพรรค ช่อต้องตอบบอกว่าใช่มันเป็นแกะดำ เพราะก็ถูกทำให้เขาเข้าใจว่าเป็นส่วนน้อยหรือเสียงส่วนน้อย อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงก็คือทั้งประเทศนี้ มีแต่แกะดำส่วนไอ้แกะขาวมันคือคนมีอำนาจอยู่ไม่กี่คน คือเราเป็นแกะดำที่หลงเข้าไปอยู่ในฝูงแกะขาวห้าร้อยตัวในสภา นึกภาพออกไหมคะ แกะ แปดสิบเอ็ด ตัวที่เป็นแบบแกะดำไปหลงอยู่ในแกะขาว ห้าร้อย ตัว มองเผินๆก็รู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นตัวประหลาด เสียงส่วนน้อยและถ้าคุณถอยหลังออกจากสภามา แล้วมองทั่วประเทศทั้งประเทศนี้เป็นแกะดำ มันมีไอ้แกะขาวอยู่แค่ สี่ร้อย กว่าตัวในสภานั่นแหละ อีก เจ็ดสิบ ล้านตัวเป็นแกะดำเหมือนพวกเรา ทำไมช่อถึงพูดแบบนั้น อนาคตใหม่มาจนถึงก้าวไกลตั้งขึ้นมาเพื่อ บอกเราว่าเป็นพรรคของคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่พรรคของคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือพื้นฐานว่าทำไมเราถึงทำพรรคการเมือง เพราะว่าพรรคการเมืองที่ผ่านมาเป็นพรรคที่เป็นตัวแทนของชนชั้นนำอนุรักษ์นิยม บ้างเป็นตัวแทนของนายทุนขนาดใหญ่ แต่ไม่มีพรรคที่เป็นตัวแทนของเสียงประชาชนจริงๆ พรรคที่ไม่ต้องมีใครเป็นเจ้าของ แต่ประชาชนร่วมกันเป็นเจ้าของ จ่ายเงินคนละ ห้า บาท สิบ บาท เพื่อให้พรรคไม่ต้องติดหนี้บุญคุณใคร แล้วก็เข้าไปทำงานเสนอนโยบายที่ไม่ต้องกลัวใคร ลดนายพลทำได้ ทลายสุราผูกขาดทำได้ ทลายการผูกขาดทุนธนาคาร ทุนสินค้าเกษตร เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ยต่างๆ เหล่านี้ทำได้หมด ไม่ต้องเกรงใจเศรษฐีมีเงินที่บริจาคให้พรรค เราเข้ามาก็เพื่อแบบนี้เป็นตัวแทนของแกะดำ เจ็ดสิบ ล้านตัวที่อยู่ในประเทศไทย ที่เป็นคนส่วนใหญ่ แต่ถูกทำให้เข้าใจว่าตัวเองเป็นเสียงที่น้อย และไม่มีพลังในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นการเป็นแกะดำสำหรับเราไม่ใช่ปัญหา ถ้าเราเข้าไปแล้วสุดท้ายเราเป็นแกะขาว ที่เข้ากับพวกคนอื่น แล้วใครจะเป็นพวกเดียวกับประชาชนที่เป็นแกะดำที่อยู่ข้างนอกอีก เจ็ดสิบ ล้านตัว ไม่มีนะคะ เป็นแกะดำนั่นแหละถูกแล้ว สิ่งที่จำเป็นที่เป็นความท้าทายของเราก็คือ คุณจะทำอย่างไรให้คุณยังรักษาความดำปันหนึ่ง เกลือรักษาความเค็ม และทำให้ประชาชนทั้งประเทศตระหนักให้ได้ว่า นี่คือประเทศของแกะดำ ของประชาชนส่วนใหญ่ที่เป็นคนยากจน คนที่ถูกกดขี่ คนที่ขาดโอกาส คนที่ไม่มีเสียง ไม่ใช่ประเทศของแกะขาว ไม่กี่ตัวที่คุมเกมอำนาจอยู่ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา นี่คือความท้าทาย ทำอย่างไรไม่ให้คุณทำการเมืองไปแล้ว คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของชนชั้นนำ อันนี้ช่อว่าท้าทายยิ่งกว่า คุณอย่ากลัวการเป็นแกะดำ คนทั้งประเทศก็เป็นแกะดำเหมือนคุณ คุณกลัวดีกว่าว่า คุณทำงานการเมืองไป สุดท้ายคุณกลายเป็นพนะท่าน แล้วลืมตัวไปแล้วว่า คุณเข้าไปอยู่ตรงนั้น เพื่อจะเป็นปากเป็นเสียงให้คนส่วนใหญ่ของประเทศ ไม่ใช่เข้าไปเพื่อแสวงหาอำนาจ แล้วก็ทำตัวเป็นชนชั้นนำเสียเอง คุณช่อมองสิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเพิ่งสะท้อนถึงพรรคก้าวไกลอย่างไรบ้าง เรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดสมัยก้าวไกลเช่นเดียวกัน นับตั้งแต่วันแรกที่เราเดินเข้าสภา เราคือช่อกับอาจารย์ป๊อกปิยบุตร เราจะคุยกันใกล้ชิด ก็คุยกันอยู่ตลอดเวลาว่า อาจารย์พวกเราต้องคอยดูแลสสดีๆนะ เพราะว่าเกิด culture shock อาการตื่นตระหนกเมื่อย้ายเข้าไปอยู่ในบริบทวัฒนธรรมใหม่ๆ วันแรกที่เราเข้าสภาไป เจอเจ้าหน้าที่สภาคุกเข่าแล้วก็เรียกท่านท่านอยู่ตลอดเวลา มัน culture shock แล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้าคนจิตใจไม่เข้มแข็ง แล้วเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เข้าไปพูดคุยพบปะกับสสคนอื่น เข้าไปในกรรมาธิการและเริ่มเห็นช่องทางในการแสวงหาผลประโยชน์ จากตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง อันนี้เป็นความท้าทายที่เราต้องช่วยกันดูแลสสของเราว่า จิตใจต้องเข้มแข็ง คุณต้องรู้ว่าคุณเข้ามาอยู่ที่นี่เพื่อทำอะไร เป็นเรื่องจริงที่ว่าอำนาจเป็นสิ่งที่หอมหวานและเสพติด และเมื่อคุณไม่มีความหนักแน่นในอุดมการณ์ คุณไม่บอกตัวเองอยู่เสมอว่า คุณเข้ามาที่นี่เพื่อทำอะไร มันเป็นไปได้ง่ายที่คุณจะเพลิดไปกับแสงสีไปกับอำนาจ หรือผลประโยชน์หรือช่องทางที่มันถูกหยิบยื่นให้ ช่อกล้าพูดตรงนี้เลยว่า การเป็นสสจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลก็ตาม มีผลประโยชน์มหาศาล มือของคุณที่ยกโหวตในแต่ละครั้ง มันเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น คุณเห็นเงินแสนสองแสน คุณอาจจะไม่หวั่นไหว แต่ถ้าคุณเห็นเงินเป็นล้านสองล้าน สิบล้าน ยี่สิบล้าน คุณหวั่นไหวหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับการอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจ และมีช่องทางการแสวงหาผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็เป็นความท้าทายของทั้งอนาคตใหม่ แล้วก็ก้าวไกล พูดง่ายๆว่า เป็นความท้าทายที่ในยุคแรกเริ่มที่เริ่มต้นตั้งไข่กัน ไม่มีเพราะวันนั้นไม่มีอำนาจ แต่ในวันที่คุณมีอำนาจ ต่อให้คุณไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาล แต่คุณก็มีอำนาจในฐานะผู้แทนราษฎร ในวันนั้นเป็นความท้าทาย ทั้งในแง่ผลประโยชน์ที่จับต้องได้เป็นตัวเงิน และก็ความท้าทายในแง่สามัญสำนึก จิตใจความคิดว่าต่อให้คุณไม่ได้รับผลประโยชน์ แต่คุณรักษาความเป็นผู้แทนของประชาชน ที่เป็นคนธรรมดาเป็นคนติดดินไม่หลงอำนาจ ไม่ทำตัวเจ้ายศเจ้าอย่าง ไม่ทำตัวเป็นเจ้าใหญ่นายโตได้หรือเปล่า เรื่องพวกนี้เราเตือนกันเองอยู่เสมอ แล้วช่อกับอาจารย์ป๊อกก็พูดกันอย่างเสมอว่า อาจารย์เราเห็นอันตรายมากเลยนะ เราต้องทำงานความคิด เราต้องคอยพูดคุยให้กำลังใจสสเราให้ดี ว่าอย่าเพลิดไปกับไอ้ของพวกนี้นะ เพราะว่ามันน่ากลัวมากจริงๆ ก็พยายามที่จะประคับประคองกัน แน่นอนว่าจิตใจคนสิบคนร้อยคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนมีภูมิต้านทานมาก บางคนมีภูมิต้านทานน้อย ก็จะเห็นได้ว่างูเห่าก็มีไป และเวลาคุณพูดว่าคุณสัญญาได้ไหม คุณสาบานได้ไหม ว่าคนโน้นคนนี้จะเป็นหรือไม่เป็นงูเห่า เชื่อช่ออย่างหนึ่งเหอะ คุณไม่มีวันแน่ใจได้หรอกว่า คุณจะเป็นหรือไม่เป็นงูเห่า จนกว่าคุณจะเห็นเงิน ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านมากองอยู่ตรงหน้า วันนั้นความเป็นคนดีในตัวคุณจะถูกพิสูจน์และเชื่อเถอะว่า คนจำนวนไม่น้อยหรอกที่จะหวั่นไหวกับเงินจำนวนนี้ เพราะฉะนั้นเราถึงไม่มีทางการันตีได้ว่า ใครจะเป็นหรือไม่เป็นงูเห่า ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ